เสื้อ นะคะผ้าฝ้ายค่ะ ฝ้ายด้ายดิบนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นฝ้ายทอค่ะ สามตัว สามตัว ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองนะคะ อันนี้ สวัสดีค่ะ เริ่มงานใหม่แล้วค่ะ วันนี้ ค่ะเนาะ ตอนนี้คือภาพรวมค่ะเพื่อนๆเนาะ จะเป็นลายสลงลายสลงจะเป็นลายใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ลายสก๊อตก็จะเป็นลายเล็กๆแบบนี้ค่ะ ลายสก๊อตนะคะเป็นลายผ้าขาวม้าค่ะ ลายผ้าขาวม้าค่ะเพื่อนๆ ผ้าขาวม้าคาดพุงนะคะเพื่อนๆค่ะ ผ้าขาวม้า นี่ค่ะ นี่ทุเลค่ะทุเลนะคะ ทุเลคล้ายๆไหมพรมค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะ ลายสก๊อตค่ะลายสก๊อตเล็กนะคะ ลายสก๊อตเล็กแล้วก็จะมีเชิงแบบนี้ ก็จะเรียกผ้าขาวม้าค่ะ สามสีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ โอ้ ผ้าทอผ้าขาวม้านะคะเพื่อนๆนะคะผ้าขาวม้าจะมีเชิงแบบนี้นะคะเพื่อนๆเชิงแบบนี้ แล้วก็อันนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นผ้า ด้ายดิบค่ะเพื่อน ผ้าฝ้ายค่ะด้ายดิบคล้ายๆผ้าตัดเสื้อนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าทอ สามสีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ สามสีค่ะ นี่ค่ะดูดีๆค่ะเพื่อน นี่ไงคะสามสี นี่ค่ะ นี่ทุเลค่ะทุเลนะคะ ทุเลคล้ายๆไหมพรมค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะ ส่วนมากก็จะทำกระโปรงกางเกงไปเนาะ สองคลิปและที่ทำไป อันนี้คลิปที่สามค่ะเพื่อนๆคลิปที่สามนี่ก็คือจะทำเป็นลายผ้าขาวม้าค่ะ ลายผ้าขาวม้าค่ะเพื่อนๆ ผ้าขาวม้าคาดพุงนะคะเพื่อนๆค่ะ ผ้าขาวม้า นี่ค่ะ นี่ทุเลค่ะทุเลนะคะ ทุเลคล้ายๆไหมพรมค่ะเพื่อนๆอันนี้จะยาวขนาดนี้ เนาะ อันนี้ก็ตัวที่สามค่ะตัวที่สาม สามตัวสามสีค่ะ เนาะ ตอนนี้คือภาพรวมค่ะเพื่อนๆเนาะ จะเป็นลายสลงลายสลงจะเป็นลายใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ลายสก๊อตก็จะเป็นลายเล็กๆแบบนี้ค่ะ ลายสก๊อตนะคะ ลายสก๊อตค่ะลายสก๊อตเล็กนะคะ ลายสก๊อตเล็กแล้วก็จะมีเชิงแบบนี้ ก็จะเรียกผ้าขาวม้าค่ะลายทอง อันนี้ก็จะเป็นทุเลค่ะผ้าจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันค่ะ เพื่อน สามตัว ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายสลงลายสลงจะเป็นลายใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ลายสก๊อตก็จะเป็นลายเล็กๆแบบนี้ค่ะ ลายสก๊อตนะคะ
และเย็บเป็นตัวค่ะเพื่อนๆ
เป็นลายผ้าขาวม้าค่ะ ลายผ้าขาวม้าค่ะเพื่อนๆผ้าขาวม้าคาดพุงนะคะเพื่อนๆค่ะ ผ้าขาวม้า สวัสดีค่ะ เริ่มงานใหม่แล้วค่ะวันนี้ แต่วันนี้จะมาทำเป็นเสื้อค่ะ เสื้อ คอวีนะคะสามตัวค่ะ วิธีทำ เสื้อก็ ยังไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะทำเสื้อ สามสีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ ลายสก๊อตค่ะลายสก๊อตเล็กนะคะ ลายสก๊อตเล็กแล้วก็จะมีเชิงแบบนี้ ก็จะเรียกผ้าขาวม้าค่ะ ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งว่า ทำงานอีกแล้วค่ะวันนี้ทำงานอีกแล้วค่ะทำเสื้อนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จเป็นตัว วิธีทำ เสื้อก็ ยังไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะคะค่ะทำเสื้อค่ะเพื่อน สามตัว ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองนะคะ อันนี้ค่ะเนาะตอนนี้คือภาพรวมค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ทุเลค่ะทุเลนะคะ ทุเลคล้ายๆไหมพรมค่ะเพื่อนๆอันนี้จะตัวแล้วก็จะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งค่ะให้เพื่อนๆดูอีกครั้งว่า ทำงานอีกแล้วค่ะวันนี้ทำงานอีกแล้วค่ะทำเสื้อนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จเป็นตัวค่ะเนาะตอนนี้คือภาพรวมค่ะเพื่อนๆเนาะ ตัวแล้วก็จะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง
และเย็บเป็นตัวค่ะเพื่อนๆ
เพื่อน สามตัว ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองนะคะ อันนี้ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมมาไปลงน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะก็เหลือแต่ ทำการหดไฟค่ะเพื่อนๆแล้วอันนี้ก็จะไม่อาจพักตัวที่สามค่ะเพื่อนๆตัวที่สาม สามตัวสามสีค่ะ ขาวค่ะอันนี้จะตัดเป็นธรรมดาไปเลยค่ะเพราะเป็นเสื้อนะคะ ค่ะ ก็ วันนี้ก็ มาถ่ายทำนะคะ เสื้อค่ะ จะมาตัดเสื้อค่ะเพื่อนๆตัดเสื้อนะคะ วิธีทำก็เหมือนกันนะคะเหมือนเดิมค่ะเป็นผ้า ด้ายดิบค่ะเพื่อน ผ้าฝ้ายค่ะด้ายดิบคล้ายๆผ้าตัดเสื้อนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าทอ สามสีสามลาย ลาย อันนี้เป็นผ้า ด้ายดิบค่ะเพื่อน ผ้าฝ้ายค่ะด้ายดิบคล้ายๆผ้าตัดเสื้อนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าทอ ผ้าขาวม้านะคะเพื่อนๆนะคะผ้าขาวม้าจะมีเชิงแบบนี้นะคะเชิงแบบนี้ แล้วก็อันนี้เขาก็จะเรียกว่า ผ้าทอผ้าขาวม้านะคะเพื่อนๆนะคะผ้าขาวม้าจะมีเชิงแบบนี้นะคะเชิงแบบนี้ แล้วก็อันนี้เขาก็จะเรียกว่าตัวที่สามค่ะเพื่อนๆตัวที่สาม สามตัวสามสีค่ะ จะยาวขนาดนี้ เนาะ อันนี้ก็ ผ้าทอผ้าขาวม้านะคะเพื่อนๆนะคะผ้าขาวม้าจะมีเชิงแบบนี้นะคะเชิงแบบนี้ แล้วก็อันนี้เขาก็จะเรียกว่า
และเย็บเป็นตัวค่ะเพื่อนๆ
นี่ค่ะ นี่ทุเลค่ะทุเลนะคะ ทุเลคล้ายๆไหมพรมค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นผ้า ด้ายดิบค่ะเพื่อน ผ้าฝ้ายค่ะด้ายดิบคล้ายๆผ้าตัดเสื้อนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าทอเป็นผ้า ด้ายดิบค่ะเพื่อน ผ้าฝ้ายค่ะด้ายดิบคล้ายๆผ้าตัดเสื้อนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าทอค่ะอันนี้จะตัดเป็นธรรมดาไปเลยค่ะเพราะเป็นเสื้อนะคะ ค่ะ ก็ วันนี้ก็ มาถ่ายทำ สามสีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ นะคะ เสื้อค่ะ จะมาตัดเสื้อค่ะเพื่อนๆตัดเสื้อนะคะ วิธีทำก็เหมือนกันนะคะเหมือนเดิมค่ะ
และเย็บเป็นตัวค่ะเพื่อนๆ
เป็นผ้า ด้ายดิบค่ะเพื่อน ผ้าฝ้ายค่ะด้ายดิบคล้ายๆผ้าตัดเสื้อนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าทอง นี่ค่ะ นี่ทุเลค่ะทุเลนะคะ ทุเลคล้ายๆไหมพรมค่ะเพื่อนๆอันนี้จะ ลงน้ำเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวจะเอาไป ทำการหดไฟ แล้วก็จะตัด ออกมาเป็นเสื้อ สามสีค่ะ นี่ค่ะดูดีๆค่ะเนี่ย นี่ไงนะสามสีค่ะด้วย สามตัว ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ เริ่มงานใหม่แล้วค่ะวันนี้ แต่วันนี้จะมาทำเป็นเสื้อค่ะ เสื้อ